สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มๆกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลเก็บเศษซากขีปนาวุธของกองทัพอิหร่านที่โจมตีใส่ประเทศอิสราเอลแต่ถูกกองทัพอิสราเอลสกัดได้นำไปขายในโรงเหล็กต่อไปและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาเข้าพบรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลและอิสราเอลชี้แจงว่าการบุกราฟามีขึ้นต่อไปแน่นอนและจะช่วยตัวประกันทั้งหมดออกมาจากเงื้อมือของฮามาสให้ได้และกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีจุดที่พักอาศัยของแกนนำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาอย่างต่อเนื่องเพื่อปูทางในการรุกภาคพื้นดินต่อเมืองราฟาของกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลต่อไป เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสอีกแล้วนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับโดยจากการสู้รบนี้ฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah โดนซัดตึ้มไปเต็มๆนะครับจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ตรวจการหาตำแหน่งพิกัดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ว่าประจำการอยู่ตรงไหนนะครับและแล้วทางโดรนตรวจการของกองทัพอิสราเอลหรือหน่วยสอดแนมหน่วยอัมมานหน่วยซินเบตหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลตรวจการพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ตั้งอยู่ในตึกสูงแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องที่เป็นวงแดงนี้ครับและตามมาด้วยการส่งพิกัดไปให้เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลและตามมาด้วยการยิงที่แม่นยำของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลซัดตึมไปแบบนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดเลยนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสอยู่แบบนี้นะครับคาดว่างานนี้ไม่น่ารอดแน่นอนนะครับและคาดว่าน่าจะเป็นคลังแสงด้วยนะครับพี่น้องระเบิดถึงได้แรงขนาดนี้โดยกองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายแห่งทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับในพื้นที่เมืองเซบาทางตอนใต้ของเลบานอนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตามที่กองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้มีการโจมตีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้ที่กองทัพอิสราเอลกล่าวว่ามีทหารสอดแนมของหน่วยรวบรวมข่าวกรองทางทหารต่อสู้ที่ 869 ของกองทัพอิสราเอลพบเห็นเจ้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ณสถานที่แห่งหนึ่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมืองมากาบาและไม่นานเมื่อระบุตัวตนเสร็จแล้วระบุพิกัดเสร็จแล้วก็ส่งพิกัดไปให้หน่วยเครื่องบินรบเทพอิสราเอลและตามมาด้วยการยิงที่แม่นยำของเครื่องบินรบเทพอิสราเอลพุ่งชนใส่อาคารดังกล่าวจะทำให้ระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นในที่สุดนะครับพี่น้องงานนี้ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเกิดดับสยองคาฐานของเขาไปเลยทีเดียวนะครับถ้ามีจำนวนมากอยู่ในนั้นนะครับน้องสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ปฏิบัติการก่อการร้ายทำลายประเทศอิสราเอลสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับ และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับทำการเก็บขีปนาวุธของอิหร่านนะครับที่เป็นเศษซากขีปนาวุธของอิหร่านที่อิหร่านนั้นต้องการที่จะโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับตามความชั่วร้ายของอิหร่านที่ต้องการโจมตีใส่อิสราเอลแก้แค้นให้กับนายพลของอิหร่านที่ถูกกองทัพอิสราเอลกำจัดก่อนหน้านี้นะครับแต่ขีปนาวุธของอิหร่านนั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อกองทัพอากาศอิสราเอลและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอิสราเอลสามารถสกัดขีปนาวุธของอิหร่านจนทำให้เหลือเศษซากเศษเหล็กอย่างที่เห็นเลยนะครับพี่น้องที่มีภาพการถ่ายภาพนิ่งนะครับที่เป็นการที่ขีปนาวุธอิหร่านจากลูกจรวดทรงอานุภาพที่คุยโวนักโวหนานะครับว่ามีอานุภาพที่รุนแรงแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเศษเหล็กดีๆนี่เองร่วงตกในพื้นดินของประเทศอิสราเอลนะครับและเมื่อตกในพื้นดินของประเทศอิสราเอลแล้วก็เป็นงานที่กองทัพอิสราเอลก็ต้องมาตามกวาดเก็บนะครับพี่น้องเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้คนประชาชนชาวอิสราเอลนะครับที่ต้องส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องมือในการเก็บเศษซากขีปนาวุธเหล่านี้นะครับแทนที่จะอยู่ในคลังแสงของอิหร่านดีๆแต่กลับนำไปขายในโรงเหล็กในของประเทศอิสราเอลแบบนี้นะครับพี่น้องจากการที่เป็นขยะนะครับในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลคาดว่าจะต้องนำไปทำลายหรือไม่ก็ไปขายในโรงเหล็กต่อไปนะครับโดยข่าวนี้กองทัพอิสราเอลรายงานไปว่ากองทัพอิสราเอลได้กำจัดเศษซากขีปนาวุธของอิหร่านนะครับอีกหลายลูกที่ถูกสกัดกั้นซึ่งพบโดยนักเดินทางที่ลำธารเยลิมนะครับใกล้กับเมืองอารัตทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวนั้นเป็นหนึ่งใน300กว่าลูกนะครับที่ยิงใส่อิสราเอลในการโจมตีของอิหร่านเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โดยเศษซากขีปนาวุธของอิหร่านลูกนี้นะครับได้ถูกอพยพขนย้ายออกจากพื้นที่ด้วยรถเครนและย้ายไปยังสถานที่อื่นๆนะครับไม่แน่นะครับอาจจะไปขายที่โรงเหล็กต่อไปและหน่วยดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยของอิสราเอลนะครับได้นำวัตถุอันตรายจากเศษซากขีปนาวุธของอิหร่านออกไปทำลายและตรวจสอบต่อไปนะครับพี่น้องซึ่งมีภาพนิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่ามีขีปนาวุธของอิหร่านลูกใหญ่มากจริงๆนะครับที่อิหร่านจะโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลแต่สุดท้ายไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับถูกอิสราเอลสกัดได้และถูกนำไปขายในโรงเหล็กต่อไปจากเศษเหล็กของอิหร่านที่ทำอะไรอิสราเอลไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะครับพี่น้องได้แค่นิดเดียวนะครับโจมตีมา 99% ทำอันตรายต่อประเทศอิสราเอลได้แค่ 1% แค่นั้นเองนะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่รายงานไว้ว่ามีการกระชับความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นอย่างต่อเนื่องระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกาและกองทัพอิสราเอลนะครับโดยข่าวนี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนายพลยูอาฟ กาลานนะครับได้พบกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับนายแองโทนี บลิงเคนที่จุดตัดเคเลมชาลอมกับฉนวนกาซานะครับโดยกล่าวว่าอิสราเอลมุ่งมั่นจะส่งตัวประกันกลับมาและเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการภารกิจต่อไปในพื้นที่เมืองราฟา โดยกาลันและบลิงเคนนะครับยังได้เยี่ยมชุมชนชายแดนคิบบุตที่ถูกโจมตีระหว่างการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาด้วยนะครับตามที่กระทรวงกลาโหมของอิสราเอลกล่าวไว้และตามการรายงานของกระทรวงกลาโหมอิสราเอลเจ้าที่กลาโหมอิสราเอลได้บรรยายสรุปต่อบลิงเคนนะครับและทีมงานของเขาเกี่ยวกับความพยายามด้านมนุษยธรรมของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาตลอดจนการดำเนินการเพื่อป้องกันการโจมตีเจ้าที่บรรเทาทุกข์โดยไม่ได้ตั้งใจหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมีสมาชิก 7 คนของกลุ่ม WCK นะครับเสียชีวิตไปและจากนั้นนายพลโยอาฟ กาลันและนายบลิงเคนนะครับได้เดินทางเยี่ยมชมทางข้ามเคเลมชาลอมนะครับและสังเกตขั้นตอนการตรวจสอบสำนักงานของอิสราเอลด้วยนะครับก็เป็นข่าวการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนกันบ่อยเหลือเกินนะครับซึ่งคาดว่าสหรัฐอเมริกาคงจะสนับสนุนอิสราเอลในการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและช่วยเหลือตัวประกันออกมาจากมือของฮามาสให้ได้ต่อไปนะครับถึงได้มาเยือนบ่อยขนาดนี้และภาพข่าวสุดท้ายนะครับเป็นภาพเหตุการณ์โจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีสถานที่มั่นและตำแหน่งของที่พักอาศัยของแกนนำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองราฟานะครับที่ได้มีเหตุการณ์โจมตีบ่อยครั้งเหลือเกินสำหรับกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตียิงระเบิดเจแดมน้ำหนัก 2,000 ปอนด์นะครับหล่นใส่หัวสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นระดับแกนนำนะครับให้สิ้นซากไปก่อนที่กองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลจะบุกเข้าไปจู่โจมฮามาสในเมืองราฟาทางภาคใต้ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับก็มีภาพวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจัดกระจายไปทั่วเมืองเลยนะครับมองไกลๆยังแรงขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับและคาดว่าทำให้แกนนำฮามาสในตึกร้างดังกล่าวนั้นดับสยองคาตึกแน่นอนนะครับจากการที่ถูกระบุตัวตนจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ในที่สุดนะครับคาดว่าจะปูทางให้กองทัพภาคพื้นดินอิสราเอลเข้าจู่โจมฮามาสในเมืองราฟาต่อไปนะครับพี่น้องเพื่อโอกาสในการช่วยเหลือตัวประกันและเพื่อโอกาสที่จะลดความสูญเสียของทหารอิสราเอลในภาคพื้นดินนะครับถ้าหากเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในเมืองราฟาต่อไปแห่งนี้นะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ